ขวัญ หญิงสาวผู้ศรัทธาในความรัก แม้จะเคยผิดหวัง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอกลับเชื่อเสมอว่า ผู้ชายที่เธอรักจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ จนวันหนึ่ง ภีม คนรักที่เธอทุ่มเทให้หมดหัวใจ กลับทำให้เธอเจ็บปวดจนแทบยืนไม่ไหว แม้ทุกคนรอบข้างจะเตือน แต่ขวัญก็ยังกลับไปหาเขาซ้ำๆ เหมือนเธอไม่เคยจำบทเรียนในอดีต จนกระทั่งมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตเธอ ใครบางคน ที่อาจทำให้เธอได้รู้ว่า แท้จริงแล้ว ความรักที่แท้จริง คือการรักตัวเองก่อน ขวัญเป็นหญิงสาวธรรมดาที่เชื่อในความรักสุดหัวใจ เธอคบกับภีมมาเกือบสามปี แม้ว่าเขาจะเจ้าชู้ พูดจาไม่รักษาน้ำใจ และมีประวัตินอกใจเธอซ้ำๆ แต่เธอก็ให้อภัยเขาทุกครั้ง เพราะเธอหวังว่าสักวันเขาจะเปลี่ยนแปลงเพื่อเธอ วันหนึ่ง ขวัญจับได้ว่าภีมนอกใจอีกครั้ง ครั้งนี้หนักหนากว่าทุกครั้ง เพราะผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นพิมพ์เพื่อนสนิทของขวัญเอง ภาพที่เธอเห็นกับตาทำให้หัวใจของเธอพังทลาย ขวัญตัดสินใจบอกเลิกกับภีม แต่ไม่ทันไร ภีมกลับมาง้อเธออีกครั้ง พูดคำเดิมๆว่าเขารักเธอ ขอให้เธอให้อภัยเป็นครั้งสุดท้าย และเธอก็ใจอ่อนเหมือนทุกครั้ง ขวัญพยายามทำให้ตัวเองเชื่อว่าภีมเปลี่ยนไปแล้ว เธอปิดหูปิดตาไม่รับฟังคำเตือนของตาลเพื่อนสนิทของเธอที่บอกให้เธอเลิกกับภีมเสียที ไม่นานความจริงก็ปรากฏอีกครั้ง ภีมยังมีพฤติกรรมเดิมๆ แม้ว่าเขาจะกลับมาหาขวัญทุกครั้ง แต่เขาไม่เคยเปลี่ยนแปลง ขวัญร้องไห้ ผิดหวัง แต่ก็ยังปล่อยให้เขาเข้ามาในชีวิตเสมอ กระทั่งคืนหนึ่ง หลังจากทะเลาะกันรุนแรง ภีมก็หายไปทั้งคืน โดยไม่สนใจขวัญเลย ขวัญรอทั้งคืน ร้องไห้จนหมดแรง และวันรุ่งขึ้นก็พบว่าเขาอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ ขวัญเสียใจมาก จนเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมเธอถึงยอมให้ตัวเองเจ็บซ้ำๆแบบนี้ ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ขวัญได้พบกับนทีรุ่นพี่ที่เคยแอบชอบเธอมานาน เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นตัวแทนของใคร แต่เขาเข้ามาเพื่อให้เธอได้เห็นว่า เธอคู่ควรกับความรักที่ดีกว่านี้ นทีคอยอยู่ข้างๆ ให้กำลังใจและย้ำเตือน ให้ขวัญรักตัวเอง แม้ว่าขวัญจะยังเจ็บปวดกับอดีต แต่เธอก็เริ่มเข้าใจว่า เธอไม่จำเป็นต้องทนทุกข์เพราะความรักอีกต่อไป วันหนึ่ง ภีมกลับมาง้อขวัญอีกครั้ง ด้วยคำพูดเดิมๆ ขวัญมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป คราวนี้เธอไม่ได้ใจอ่อนอีกแล้ว เธอตอบเขาด้วยรอยยิ้มที่มั่นคงว่า ขอโทษนะภีม แต่ฉันไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมอีกต่อไป แล้วเธอก็เดินออกไป ไม่หันกลับไปอีกเลย เธอไม่ได้เลือกใครใหม่ แต่เธอเลือกรักตัวเอง แม้ว่าขวัญจะตัดสินใจเดินออกมาจากภีม แต่หัวใจของเธอยังคงเต็มไปด้วยบาดแผล เธอพยายามใช้ชีวิตต่อไป ทำงานหนักขึ้น ออกไปพบเจอผู้คนมากมาย และเริ่มให้โอกาสตัวเองได้พูดคุยกับนทีมากขึ้น อย่างไรก็ตาม คืนหนึ่ง ขวัญได้รับข้อความจากภีม ขอโทษ ฉันคิดถึงเธอ ตามมาด้วยรูปถ่ายของเขา นั่งดื่มอยู่ในร้านที่เคยเป็นร้านประจำของทั้งสองคน ขวัญลังเลอยู่พักหนึ่ง เธอรู้ว่าตัวเองไม่ควรตอบ แต่หัวใจของเธอยังไม่เข้มแข็งพอ เธอไปที่ร้านนั้น และพบว่าภีมเมามายนั่งฟุบอยู่กับโต๊ะ ขวัญนั่งลง มองเขาด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทำไมเธอถึงกลับมาหาฉันทุกครั้งที่ไม่มีใคร แล้วก็ทิ้งฉันทุกครั้งที่เจอคนใหม่ พิมพ์เงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตา เพราะเธอเป็นคนเดียวที่รักฉันจริงๆ คำพูดนั้นทำให้หัวใจขวัญสั่นไหว แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็เริ่มตระหนักว่ามันไม่ใช่ความรัก แต่มันคือความเห็นแก่ตัวของเขา ขวัญพาพิมพ์กลับไปส่งที่คอนโดของเขา ระหว่างที่เธอนั่งมอง แล้วก็หลับอยู่บนโซฟา เธอเริ่มนึกถึงทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้น วันที่เขาหายไปทั้งคืนโดยไม่สนใจเธอ วันที่เธอร้องไห้จนหมดแรง แต่เขากลับไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่น วันที่เขาพูดคำว่ารัก แต่การกระทำของเขาไม่เคยเปลี่ยน ขวัญถอนหายใจ เธอไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงมาอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ขวัญ เสียงของนทีดังขึ้นจากสายโทรศัพท์ เขาโทรมาเพราะเป็นห่วง เธอโอเคไหม ขวัญนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับไปเบาๆ ฉันคิดว่าฉันไม่โอเค วันรุ่งขึ้น พิมพ์ตื่นขึ้นมา และเมื่อเห็นขวัญอยู่ตรงนั้น เขายิ้มออกมา ขอบคุณนะที่ยังอยู่ตรงนี้ แต่ครั้งนี้ขวัญไม่ได้ตอบกลับ เธอลุกขึ้น หยิบกระเป๋าของตัวเอง และพูดอย่างหนักแน่นว่า ไม่ ฉันมาเพื่อบอกลานายต่างหาก พิมพ์อึ้งไป ขวัญมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปแล้ว ฉันเคยคิดว่าฉันรักนายมากพอที่จะรอการเปลี่ยนแปลง แต่นายไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงเพื่อฉันเลย ขวัญ ฉันขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม เธอส่ายหน้า โอกาสที่แท้จริงคือโอกาสที่ฉันจะให้ตัวเอง ไม่ใช่ให้นาย แล้วขวัญก็เดินออกไปโดยไม่หันกลับมาอีกเลย เวลาผ่านไป ขวัญเริ่มใช้ชีวิตของตัวเองอย่างอิสระ เธอโฟกัสกับงานและเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง เธอใช้เวลามากขึ้นกับนที ผู้ชายที่ไม่เคยพยายามเปลี่ยนแปลงเธอ แต่สนับสนุนให้เธอ เป็นตัวของตัวเอง ในที่สุด ขวัญก็เริ่มเปิดใจ และยอมรับว่าความรักไม่ใช่เรื่องของการรอให้ใครสักคนเปลี่ยนเพื่อเรา แต่เป็นเรื่องของการหาคนที่เห็นคุณค่าในตัวเราตั้งแต่แรก ขวัญไม่ได้จบลงด้วยการกลับไปหาภีม แต่เธอไม่ได้พุ่งเข้าสู่อ้อมกอดของนทีทันที เธอเรียนรู้ว่าชีวิตของเธอมีค่ามากพอที่เธอจะใช้เวลากับตัวเองก่อนจะเลือกใครสักคนที่คู่ควร แม้ว่าขวัญจะตัดขาดจากภีมแล้ว แต่เธอไม่สามารถปิดกั้นความรู้สึกที่ยังคงเหลืออยู่ได้ เธอยังคงรู้สึกว่างเปล่า และบางครั้งก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงช่วงเวลาดีๆ ที่เคยมีร่วมกับเขา นทีสังเกตเห็นอาการของเธอ เขาไม่เร่งเร้าให้เธอเปิดใจ แต่กลับใช้เวลาอยู่ข้างเธอเงียบๆ ถ้าเธอยังเจ็บ แปลว่าเธอยังรู้สึก เขาพูดขึ้นมาวันหนึ่ง แต่การรู้สึกไม่ได้แปลว่าเธอต้องกลับไปหาคนที่ทำให้เธอเจ็บ ขวัญรับฟัง แต่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ เธออยากจะให้เวลากับตัวเองมากกว่านี้ แต่จู่ๆ ภีมก็กลับเข้ามาในชีวิตเธออีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยคำขอโทษเหมือนทุกครั้ง แต่เป็นเพราะเขากำลังเผชิญกับปัญหาครั้งใหญ่ เขาถูกแฟนคนล่าสุดหลอกจนหมดตัว ขวัญ เธอช่วยฉันได้ไหม เขาขอร้องด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ขวัญมองภีมที่อยู่ตรงหน้าเขา คนที่เคยทำให้เธอร้องไห้ไม่รู้กี่ครั้ง คนที่เธอเคยให้โอกาสซ้ำแล้วซ้ำเล่า ช่วยอะไร ขวัญถามเสียงเรียบ ฉันไม่มีใครอีกแล้ว ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนเดียวที่ไม่เคยทอดทิ้งฉัน คำพูดนี้ทำให้ขวัญฉุกคิดขึ้นมา เธอเคยภาคภูมิใจที่เป็นคนเดียวที่ไม่เคยทอดทิ้งเขา แต่ตอนนี้เธอกลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเธออีกต่อไป ภีม เธอพูดช้าๆ มันไม่ใช่เรื่องของฉันอีกแล้ว เขามองเธออย่างตกตะลึง หมายความว่ายังไง หมายความว่า ครั้งนี้ ฉันเลือกที่จะไม่เจ็บอีกแล้ว ขวัญยิ้มให้เขาเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเดินจากไป ไม่ใช่เพราะเธอเกลียดเขา แต่เพราะเธอเลือกที่จะรักตัวเองมากขึ้น หลังจากวันนั้น ขวัญรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอเป็นอิสระอีกครั้ง เธอไม่รู้สึกอยากหันกลับไปหาอดีตอีกต่อไป เธอเริ่มออกเดินทางท่องเที่ยวคนเดียว ทำสิ่งที่เธอไม่เคยกล้าทำมาก่อน ลองใช้ชีวิตโดยไม่ต้องมีใครสักคนมาทำให้รู้สึกสมบูรณ์ ในระหว่างการเดินทางนั้น เธอได้ติดต่อกับนทีเป็นระยะระยะ พวกเขาคุยกันมากขึ้น แต่ครั้งนี้ ขวัญไม่ได้มองเขาเป็นคนมารักษาแผลใจ แต่เป็นเพื่อนแท้ที่ทำให้เธอรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ด้วย วันหนึ่ง หลังจากเดินทางกลับมา ขวัญได้พบกับนทีอีกครั้ง เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่แตกต่างออกไป มันไม่ใช่ความรักแบบที่เธอเคยรู้จัก ไม่หวือหวา ไม่เร่งรีบ แต่เป็นความรักที่ค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง ขวัญ เธอเคยคิดไหมว่า ความรักที่ดีที่สุดอาจเป็นความรักที่เราไม่ต้องวิ่งไล่ตามมัน นทีพูดขึ้น ขวัญนิ่งไป ก่อนจะยิ้มบางๆ แล้วตอบว่า อาจจะนะ แต่ฉันคิดว่าฉันพร้อมจะลองดูแล้ว ขวัญเรียนรู้การเดินทางว่าการออกจากความสัมพันธ์ที่ทำร้ายเธอ คือการเลือกที่จะรักตัวเอง เธอใช้เวลาฟื้นฟูหัวใจตัวเองก่อนจะเปิดรับใครใหม่ ความรักที่แท้จริงของเธอไม่ใช่ภีมที่เธอเคยตามหา หรือแม้แต่นทีที่เฝ้ารอเธอมาเสมอ แต่มันคือตัวเธอเองที่กล้าจะมีความสุขได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร และเมื่อเธอรักตัวเองมากพอ ความรักที่ดีก็ตามมาเอง เวลาผ่านไป ขวัญเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เธอเคยเจอไม่ใช่แค่ความเจ็บปวด แต่มันคือบทเรียนที่ทำให้เธอเติบโตขึ้น เธอไม่ได้โกรธภีมอีกแล้ว ไม่ได้เสียใจกับอดีตอีกต่อไป วันหนึ่ง ภีมส่งข้อความมาหาเธออีกครั้ง ขอบคุณนะขวัญ เธอเป็นคนเดียวที่เคยรักฉันจริงๆ ครั้งนี้ ขวัญไม่รู้สึกหวั่นไหว เธอไม่ได้ลบข้อความทิ้งทันที แต่เธอยิ้มให้กับมัน และปล่อยให้มันเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของอดีตที่ไม่จำเป็นต้องกลับไปจมอยู่กับมันอีก เธอตอบกลับสั้นๆ ขอบคุณเหมือนกัน แล้วเธอก็ปิดโทรศัพท์เดินออกจากร้านกาแฟที่เธอนั่งอยู่ พร้อมกับความรู้สึกที่เบาสบายที่สุดเท่าที่เคยมี ขวัญตัดสินใจลาออกจากงานเดิมที่เคยทำ เพราะเธอรู้ว่ามันเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำเก่าๆ และเธออยากเริ่มต้นใหม่จริงๆ เธอสมัครงานที่บริษัทใหม่และได้รับโอกาสทำงานในตำแหน่งที่ท้าทายกว่าเดิม ที่นี่เธอได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ และได้เรียนรู้ว่าตัวเองไม่ได้ต้องการชีวิตที่ต้องรอใครมาเติมเต็มอีกต่อไป นทีไม่เคยเร่งรัดขวัญ เขาอยู่ข้างเธอเสมอ และคอยเป็นกำลังใจให้เธอในทุกย่างก้าวของชีวิต วันหนึ่ง ขวัญนัดนทีออกไปทานข้าวกันและพูดกับเขาตรงๆ นที ฉันคิดว่าฉันพร้อมแล้วนะที่จะให้โอกาสตัวเองและให้โอกาสเรา นทียิ้มบางๆแล้วจับมือเธอ ขวัญ ฉันไม่เคยต้องการให้เธอรักฉันเพราะเธอเหงา หรือเธอต้องการใครสักคน แต่ฉันดีใจที่วันนี้เธอเลือกฉันด้วยหัวใจของเธอเอง ขวัญหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข นี่ไม่ใช่ความรักที่เร่งรีบ ไม่ใช่ความรักที่เต็มไปด้วยความหวือหวา แต่มันคือความรักที่เธอเลือกด้วยตัวเอง ขวัญไม่ได้ลืมอดีตของเธอ เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้เธอเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น แต่เธอไม่ได้ปล่อยให้อดีตเป็นตัวกำหนดอนาคตของเธออีกต่อไป เธอไม่ได้เลือกภีมไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนเลว แต่เพราะเธอรู้แล้วว่าความรักไม่ใช่เรื่องของการอดทนอยู่กับคนที่ทำร้ายหัวใจเรา แต่เป็นเรื่องของการเลือกอยู่กับคนที่ทำให้เรามีความสุขโดยไม่ต้องฝืนใจตัวเอง และที่สำคัญที่สุด ขวัญเรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากการรอให้ใครมารักเรา แต่มันเริ่มจากการรักตัวเองก่อนอยู่เสมอ